ยมหมิ่นสถาบันเหรอท่านถามผมคำนี้เพราะฉะนั้นกฎหมายมันก็จบในตัวของมันอยู่แล้วไม่ต้องมาพูดอะไรกับผมมากแล้วแล้วผมก็ยอมไม่ได้เลยพวกหมิ่นสถาบันนายกก็บอกแล้วว่ารัฐบาลนี้ไม่ยอมแล้วผมก็ไม่ยอมมตั้งแต่เด็กแล้วผมจ็เป็นทหารแล้วเขาเข้าใจว่าแบบสื่อพวกคุณก็ต้องไปบอกเขาบ้างสิเขียนบ้างสิว่าประเทศไทยมีอะไรมีความสัมพันธ์อย่างไรถึงต้องมีกฎหมายฉบับนี้เขามีเหมือนเรามีไหมเขามีเหมือนเรามีหรือเปล่า นะเขามีเจ็ดสิบปีอย่างเราไหมเขามีเจ็ดรอบอย่างเราไหมไม่มีหรอกครับเขาไม่มีอายะเขาไม่มีความละเอียดอ่อนเขามีความนุ่มนวลอย่างที่พวกเราได้รับหรอกครับไปบอกเขาด้วยคุณก็ต้องบอกแบบนี้ไปทำไมทำไมแล้วไปกลัวชาวบ้านเขาเรานึกปกป้องคนของเราล่ะเขาก็มีกฎหมายปกป้องผู้นําเขาเหมือนกันนะคุณไม่ไปพูดล่ะคุณก็ต้องพูดแบบนี้นี่ผมก็มีกฎหมายปกป้องปกป้องพระเจ้าอยู่หัวผมมมีอะไร จะมีอะไรไม่กล้าพูดเลยอายเขาเ